ข้อที่ 15 ค่ะ กล่องใบหนึ่งมีลูกปิงปองสีส้ม2ลูก สีส้ม2ลูกนะคะ สีขาว3ลูก ถ้าสุ่มหยิบลูกปิงปองจากกล่องใบนี้ขึ้นมา3ลูกพร้อมกัน แล้วเหตุการณ์ในข้อใดไม่มีโอกาสเกิดขึ้น ตัวเลือก ที่1นะคะ ได้ลูกปิงปองสีส้ม1ลูก สีขาว2ลูก อันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นเพราะว่าสีส้มมีอยู่ ในกล่องมีถึง2ลูกนะคะ สีขาวมีถึง3ลูก เราก็มีโอกาสที่จะหยิบได้ส้ม1ลูกขาว2ลูกนะคะ ต่อมาตัวเลือกที่2ลูกปิงปองสีส้ม2ลูก สีขาว1ลูก อันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะว่าในกล่องเนี่ยมันมีลูกปิงปองสีส้ม2ลูกใช่ไหมคะ แล้วก็สีขาวเนี่ย3ลูก ก็คือการที่เราจะหยิบโดน1ลูกเนี่ยมันก็มีโอกาสนะคะ ต่อไปข้อที่3ได้ลูกปิงปองสีขาวทั้ง3ลูก อันนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า ในกล่องเนี่ยมีจำนวนลูกปิงปองสีขาวมากที่สุดก็คือ3ลูก เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะหยิบโดนทั้ง3ลูกเนี่ยก็มีนะคะ ต่อไปตัวเลือกที่4ค่ะ ได้ลูกปิงปองสีส้มทั้ง3ลูกนะคะ อันนี้เหตุการณ์นี้จะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าลูกปิงปองที่อยู่ในกล่องเนี่ยที่เป็นสีส้มมันมีแค่2ลูก เพราะฉะนั้นการที่จะหยิบให้ได้ปิงปองสีส้ม3ลูกเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นข้อ 15เนี่ยตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือเป็นตัวเลือกข้อที่4นั่นเองค่ะ